สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเสนอการดักจับข้อมูลนะครับ ตอนแรกโหลดโปรแกรม Wireshark มาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมนะครับ ให้คลิก Capture นะครับ แล้วก็กด Option แล้วเลือก Network ที่เราเลือกใช้อยู่นะครับ แล้วก็กด Wi-Fi ครับ ครับ แล้วก็กด Start นะครับ แล้วหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นเกณฑ์ต่อไปจะเป็นการดักจับข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการลองดัก ไอ พี และ Password ของเว็บนี้นะครับ เข้า ไอ ดี นะครับ แล้วเข้า Password ครับ เข้าไปแล้ว กลับไปที่ไปที่ตัวแกรมโปรแกรม Wireshark นะครับ จะเห็น ไอ พี มากมายนะครับ เราไม่รู้ ไอ พี นะครับ ให้เราเปิด ซี เอ็ม ดี ขึ้นมานะครับ ทำการพิมพ์ ping นะครับ ping ping แล้วก็ www ครับ gameover dot com ครับ แล้วก็ลองเช็ค ไอ พี ของเว็บดูนะครับ แล้วมาหาในโปรแกรม Wireshark นะครับ ดูนะครับที่ ไอ พี ตรงกัน แล้วคลิกขวานะครับ คลิก Apply Add Feature นะครับ แล้วก็ Selected แล้วมาดูตรงช่อง Code นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ นี่ครับ เห็น ไอ ดี กับ Password แล้วนะครับ ครับ